ครับสวัสดีครับหลังจากคลิปที่แล้วนะครับผมพาไปกราบหลวงปู่ ศิลาสิริจันโทนะครับที่ อุทยานธรรมนะครับ ที่ทางไปจังหวัดกาฬสินธุ์ครับวันนี้นะครับมาที่วัดของหลวงปู่เลยนะครับ วัด พระธาตุหมื่นหินนะครับอยู่ที่อำเภอเขาวงนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์เหมือนกันครับแต่อยู่คนละที่นะครับกับ อุทยานธรรมของหลวงปู่ครับนี่ครับ เดี๋ยวมาชมด้านในกันเลยครับไปกราบสักการะ ด้านในเลยครับ
ครับสำหรับ พระธาตุหมื่นหินนะครับ หลวงปู่นะครับหลวงปู่ศิลาท่านได้ปรารภจะสร้างนะครับ พระธาตุเจดีย์เพื่อเป็นพุทธบูชาและก็อาจาริยบูชานะครับสถิตไว้เป็นอนุสรณ์สถานนะครับทางพระพุทธศาสนานะครับ หลวงปู่ท่านนะครับก็ได้เล็งเห็นพื้นที่ตรงนี้นะครับ ในอำเภอเขาวงนี่นะครับท่านก็ ซื้อที่ดินกับเจ้าของเดิมนะครับซึ่งการซื้อที่ดินนะครับก็ เป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์ใจนะครับเพราะว่าซื้อขายกันภายในวันเดียวเลยนะครับ กับเจ้าของเดิมนะครับ ครับสำหรับ เจดีย์นะครับก็กำลัง สร้างเพิ่มเติมนะครับซึ่งปัจจุบันก็น่าจะคืบหน้าไปได้เยอะแล้วนะครับ ก่อนที่ผมจะลงคลิปนี้นะครับก็ ถ้าหลังจากนี้ก็น่าจะเสร็จ ได้ เกือบหลาย หลายอย่างหลาย จุดแล้วนะครับ นี่ก็เป็นรูปถ่ายหลวงปู่นะครับซึ่ง ข้างๆนะครับซ้ายมือนะครับที่กล้องผมแพนไปครับเป็นหลวงปู่ยืนนะครับเป็นรูปเหมือนหลวงปู่ยืนชี้นิ้วนะครับซึ่งเข้าไปกราบขอพรได้นะครับซึ่งผมก็จะขออนุญาตถ่ายนะครับบรรยากาศ ไปรอบๆนะครับที่เห็นอยู่นั้นก็เป็น พ่อปู่พญานาคองค์ดำนะครับ ที่รักษานะครับใต้พื้นดินนะครับ ขององค์พระธาตุดีนะครับหมื่นหินนะครับ ครับบริเวณรอบๆนะครับผมก็ขออนุญาต ถ่ายไปรอบๆนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็ไปนะครับกับ พร้อมครอบครัวนะครับ ไปกราบขอพรนะครับซึ่งครั้ง แรกก็ไปกับที่ ธรรมอุทยานนะครับอยู่ที่ทางไปกาฬสินธุ์ครับมาวันนี้ก็มาที่อำเภอเขาวงนะครับวัดพระธาตุหมื่นหินนะครับ ก็ร่วม ทำบุญนะครับ กับทางวัดพระธาตุหมื่นหินนะครับก็ มีทุกจุดนะครับจุด ที่เราจะร่วมทำบุญบูชาดอกไม้นะครับก็ตามกำลังศรัทธานะครับ นี่ก็เข้ามาไหว้ หลวงขอพรนะครับ ขอบารมีของ พ่อพญานาคพ่อปู่พญานาคองค์ดำนะครับ ซึ่งถ้าเราไปวันธรรมดานะครับคนก็จะไม่เยอะนะครับ แต่ถ้าไปวันหยุดคนก็น่าจะเยอะอยู่นะครับ ก็สามารถเข้าไป กราบขอพรกับ รูปเหมือนนะครับรูปยืนของ องค์หลวงปู่ศิลาได้นะครับคนก็ขอพรกันไม่ขาดสายนะครับสำหรับ พ่อปู่พญานาคองค์ดำนะครับ ซึ่งซึ่งถ้า ไปอีกด้านหนึ่งก็จะเห็นนะครับ ส่วนหางของ หลวงพ่อปู่พญานาคองค์ดำนะครับ ซึ่ง เจดีย์นี้นะครับ หลวงปู่นะครับท่านได้ เล็ง เห็นในนิมิตว่านะครับมีหินนับหมื่นนับแสนอยู่ใต้พื้นดินผืนนี้นะครับและท่านก็ได้แล้วก็ท่านก็ได้ให้ชื่อเจดีย์ว่านะครับพระธาตุหมื่นหินวชิระโสภณญาณนะครับ โดยนะครับ มีความกว้างนะครับของพระธาตุนะครับ ยี่สิบเก้าเมตรนะครับแล้วก็สูง สี่สิบเอ็ดจุดสาม เมตรนะครับเป็นอาคารเจ็ดชั้นนะครับ ก็บรรยากาศนะครับ ก็ล้อมรอบด้วยภูเขานะครับ ซึ่ง ชั้นบนสุดนะครับก็จะเป็นบันไดคดนะครับเพื่อ ประดิษฐานนะครับพระบรมสารีริกธาตุและ แล้วอัฐิธาตุบูรพาจารย์นะครับชั้นแรกจะเป็นอาคารพิพิธภัณฑ์นะครับ เพื่อจัดแสดงประวัติและ เครื่องอัฐบริขารของหลวงปู่ศิลานะครับแล้วก็เป็น สถานที่ใช้ในการปฏิบัติธรรมนะครับแล้วก็ประกอบ ศาสนกิจของสงฆ์นะครับ โดยวัด พระธาตุหมื่นหินนะครับก็เป็นวัด ธรรมยุตนะครับ ครับซึ่งบรรยากาศครับก็มีภูเขาล้อมรอบนะครับสมกับ ชื่ออำเภอนะครับอำเภอเขาวงนะครับเป็นบรรยากาศที่ สวยงามนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับครั้งต่อไปผมจะพาไปเลาะที่ไหนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาเลยนะครับจะไม่พลาดคลิปใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ